ใส่ยาสีฟัน
อ๋อมันเก่งเหรอโอ๊ยปากแตก
เดี๋ยวอ้วก
โอ๊ยเดี๋ยวแตก อุ้ยมาแล้วเนี่ยแล้วเจ้าของร้านมาแล้วน่ะเนี่ยอ้วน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  อ้วนมาดูละอ้วนอ้วนดู อ้วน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  ไม่เริ่มดูฟัน
ถ้า ถ้าเด็กซนจะสนุก
ต้องขนาดโดนโทรมาสั่งก่อน
แม่ขนาดร้องมันยังหัวเราะ
เออ โอ้ยรู้จักเขาเปล่า มานี่เนี่ยมานี่
เรียกเขาเฉย เรียกเขาไหมลูก
กวักมือเหรอ
รู้จักเหรอ
สองมือ
รู้จักเหรอ
รู้จักไหม
รู้จักเหรอ
รู้จักป่ะ เมื่อกี้มันยังบอกรู้จัก รู้จักป่ะ
เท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 
รู้จักป่ะ โอ้ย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 รถเข้าใหม่กัน ว้าย แรงมันเยอะเยอะ แรงมันเยอะ
มือเหนียวยิ่งไหน
โอ้ยโอ้ย